เริ่มแล้วครับทริปหลวงพระบางทริปนี้กี่ชีวิต
ยายกดเลย
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถบัสนะคะเรากำลัง
ยายกดเลย
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปหลวงพระบางกันนะคะ อ่ะ เพื่อนร่วมทริปเพื่อนร่วมทริป
ยังไม่ได้ say hello กันเลยยายตุ้ม
Hello
พี่ปาดกับมาเรียบร้อยแล้ว
รถคันนี้จะพาเราไปทริปนี้ <laughs> ไม่ถ่ายเลยถ่ายเลย คันนี้นะจะพาเราไปทริปหลวงพระบางนะคะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
ฮัลโหล
ตุลาคมสองพันหกสิบหก Hello
สวัสดีค่ะ
อ่ะขึ้นโอ้ยอาม เข้ากล้องหน่อย
วันนี้แล้วเดี๋ยวจะมารับเราวันพรุ่งนี้ตอนเราลงที่วังเวียงนะครับ ครับผม เอ่อผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับเอ่อเรื่อง ไอตอนขึ้นสถานีรถไฟนะครับเรื่องของมีคมพอดีเขาห้ามนะครับอย่างกรรไกรตัดเล็บก็ไม่ได้นะครับ ก็สามารถฝากไว้ที่รถได้ครับฝากไว้กับผมได้ครับผมจะรวบรวมเอาไว้ครับผม ครับ ก็จะเป็น
ฝากคนนึงแต่ของมีคมมา ไอ้รู้ตัวไอ้มันไม่ได้คมปากมันไม่คมมันปากหมาเฉย
<laughs> น้ำเปล่าได้อยู่ครับ ไอ้แล้วก็จะมีพวก พวกน้ำหอมพวกสเปรย์นะครับจะไม่ได้นะครับ ล้างมือแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ล้างมือ เออรบกวนเช็คพาสปอร์ตที่ติดตัวด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ในการสแตมป์ผ่านนะครับ ครับผมเดี๋ยวพอถึงหน้าด่านแล้ว ลงรถไม่ต้องเอาของลงนะครับไปเดี๋ยวตัวกับพาสปอร์ตนะครับ ครับผม จะดีกว่า
โอ้ยซ่อนไว้นั่นแหละพี่เพราะมันจะไม่เจอ
อ๋อถ้าเกิดเจอจะโดนทิ้งมีปัญหาจริงเดี๋ยวผมวิ่งเอามาให้ที่รถ
อ่า
ครับผมรถจะจอดรอเราอยู่ครับ มีมีท่านไหนจะฝากของไหมครับใกล้ตัด
เราจะไปสแตมป์ข้ามประเทศกันแล้วนะคะ
เอาแม่เอาจากกระเป๋าคุณ ไปทางนี้ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันค่ะ บ๊ายบายกุ้มค่ะ บ๊ายบาย
สแตมป์ออกนอกประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เราจะขึ้นรถบัสไปแล้วนะคะ เราจะไปกันแล้วค่ะ ขึ้นรถบัสแล้วนะคะ เพื่อนก็ขึ้นมาแล้ว เกือบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เอา ผม คุณแย่ง
เหลือเพียงบางส่วนนะคะที่ยัง
ผมตัวผมเฮ็ดน้ำไม่ยมั่มคักแล้วผมเห็นคุณอบใส่เกลือให้มือเจ้าเดี๋ยวผมยกมือไหวเลยอาจารย์
ทำเรื่องผ่านชายแดนอยู่นะคะพี่น้อง
อย่างจีนข่อย
โอ้ยเสริมความงามแล้ว โอ้ยเสริมความงามนะคะ คุณนาย คุณนายสาธารณสุขอำเภอศรีวิไลจังหวัดหนองคายนะคะพี่น้อง
บึงการบึงการคอยแก้ข่าวแน่อยู่บึงการแล้ว
เออบึงกาฬ โอ้ยว่าวพิษบึงกาฬนะพี่น้อง
โอ้ยงามมันไม่มองเปรียบเปย
ไม่สวยไม่ไปนะคะ ไม่สวยไม่ยอม
ออกรถออกรถแล้วปิดประตูปิดประตู
เอาปิดประตู สรุปกี่ชีวิตทริปนี้
สามสิบสามสามสิบเอ็ดบวก
สามสิบสาม
นั่นแหละฉันบอก ไปบวกสอง
สามสิบเอ็ดบวกสองสามสิบสามชีวิตนะคะ ผู้ใหญ่สามสิบเอ็ดเด็กสองป้าย เต็มแล้วเต็มแล้วอาเชิญ เชิญนั่งเชิญนั่ง
มาแปลว่าครบ
ครบแล้วสามสิบสามชีวิตไปได้
ครบแล้วเหรอครับ
ครบครบ
ครับผม
ครบแล้วค่ะให้แมวมาแปลว่าครบ
เอานึกว่าจะได้ขึ้น
อ๋อไป
เอาเอาเอาให้ผมครับเอาให้ผมครับผม
อ๋อ ไปฝั่งโน้นไม่ต้องลง
ครับผม
โอเค เอา ไปฝั่งโน้นให้ทัวร์จัดการให้เลย เก็บพาสปอร์ตดีมาก ไม่ต้องลง นั่งอยู่ในรถเลย ออนซอนทัวร์เนาะชื่อออนซอนทัวร์ ข้ามสะพานไทยลาวเนาะ หนองคายแล้วนะคะพี่น้อง
มันไปนอนอยู่ใต้เตียงกันนะ
น้องกันตามทันไหมนะ สาธุขอให้ขึ้นใช่ไหม
ถึงด่านฝั่งลาวแล้ว แต่ว่าเราไม่ต้องลงนะคะ เดี๋ยวตัวแทนของทัวร์จะลงไปจัดการเรื่องเอกสารให้ค่ะพี่น้อง
เต็ม
เราแลกเงิน เราแลกแลกเงินลาวแล้วนะคะ อันนี้คือหกแสนยี่สิบพันกีบนะคะ เท่ากับ
โอ้เสีย
หนึ่งพันบาทไทยนะคะ ตอนนี้อัตราเงินลาวณวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หกร้อยยี่สิบ กีบ เท่ากับ หนึ่ง บาทไทยนะคะพี่น้อง อันนี้คือ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนยี่สิบพันกีบ
หกแสนสองหมื่นกีบ
หกแสนหกแสน
ตอนนี้ก็แลก
สองหมื่นสองหมื่นกีบสองพันยี่สิบพันกีบ
หกแสนยี่สิบหกแสนยี่สิบพันกีบ
ถ้าพวกกันหมื่นหลักหมื่นเนาะที่เราไม่ได้เรียกว่ายี่สิบพันสามสิบพันยี่สิบห้าพัน
หกแสนยี่สิบพันกีบ
นี่
โอ้โห มีเงินคนละหกแสนหกแสน
หกแสนสองหมื่น
หกแสนยี่สิบพันกีบเขาเรียก เออ
ยี่สิบพัน
ปาดรวยแท้ พากันมีเงินคนละหกแสนหกแสน
หกแสนยี่สิบหมื่น
หกแสนยี่สิบหมื่น
ใส่บ่เมิดหกแสนบ่ได้เมื่อ
พกเงินกันคนละหกแสน
ร้อยหนึ่งบาทต่อหกร้อยยี่สิบกีบ
ใครตู้มันเด้
อ๋อ หมายความว่าไปไป พอลงจากรถบัสก็ไปขึ้นรถตู้แล้วแต่ว่าเอยไปขึ้นรถเอไฟแล้วแต่เขาจะจองให้เรา
เที่ยวน้ำมันมีกี่ตู้
เอาเราเราล็อกไม่ได้นะตอนนั้นเหมือนบอกเจี๊ยบไว้อยู่ว่าเรื่องเรื่องโบกี้อ่ะ
โบกี้ล็อกไม่ได้
ล็อกล็อกไม่ได้ครับ
ไม่ได้บ่ลูก
ครับผม เพราะว่ามันมันบางบางอันเขาจองไว้แล้วบางอันเขาซื้อไว้แล้วครับ จะล็อกไว้เหมือนที่
ไม่แล้วตอนนี้ที่ที่เราซื้อของเราเนี้ยก็คือเราเรารู้ที่นั่งหรือยังอะว่าใครอยู่
งาน
เรา
ที่นั่งมีอยู่แล้วในในตั๋ว
รู้อยู่แล้วครับ
เดี๋ยว
จะเป็นจะเป็นแต่ละตัวแต่ละคนครับจะกระจายครับ แต่ว่าไม่ห่างกันมากครับ ครับผม
เข้าใจว่า
แล้วแต่จะได้
โบกี้เดียวกัน
ใช่ครับ
ขบวนหนึ่งมีกี่โบกี้
อันถ้าถ้าไม่ตกดีไม่ตกดีเนาะไม่นั่งด้วยกันเพราะยากที่จะได้นั่งด้วยกันรถไฟนี่
จะมีประมาณห้าหกตู้เนี่ย
บอกเขาก็เลยเขาเปลี่ยน
อ๋อสรุปสรุปว่าแล้วแต่เขาจะจองให้ว่าได้นั่งตรงไหน
แล้วแต่การพนักงานเขาจะออกปีให้เราพอปีเราไป
เราล็อกไม่ได้เลย
เราล็อกไม่ได้เลย
อ๋อ
เจี๊ยบไม่ได้แจ้งเลยนะเนี่ยแต่บอกว่าตีบท
จากจากที่เราเริ่มเริ่มออกไปถึงไปถึงที่หมายใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่มีโน
ถ้า
พี่
รถตู้เนาะประมาณยี่สิบกว่านาที
เอา
ถ้ารถเมล์ก็สามสิบนาที
ไม่ถ้าเราไปรถไฟนี่ยี่สิบกว่านาที โอเคโอเคโอเค สรุปว่าแล้วแต่ว่า
สาวลาวไปเลยเด้อ
แล้วแต่ว่าเราจะได้ปี้ปี้เบอร์ไหนก็นั่งตามตามตามปี้ที่เราได้ แต่ไม่ได้นั่งด้วยกัน แต่อาจจะได้นั่งคู่กันอยู่ อ่าอ่ามันก็คงจะอยู่ใกล้ๆโซนๆเดียวกันนั่นแหละ โอเค
เจ้าเนาะสบายดีทุกท่าน
สบายดีจ้า
เป็นจังไหนคะเดินทางเมื่อยบ่ เมื่อยอยู่เนาะทั้งเมื่อยทั้งมวลเนาะ
เมื่อยท่า
เจ้าเนาะก็สบายดีเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเมืองหลวงของประเทศลาวข้าพเจ้าเองมีชื่อว่านางวิไลพรนะคะ หรือว่าชื่อลินชื่อนางโดยเอิ้นน้องนางก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง
น้องนาง
เจ้าเนาะน้องนางก็บ่ได้มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ก็คือมี เนาะมีไอ้สายยันเนาะท่านแรกของเราเลยไอ้โซเฟอร์รถขอเรียนเชิญขึ้นมาเสนอตัวหน่อยค่ะ
อ้ายสายัน
<laughs> เจ้าเนาะไอ้สายยันเป็นโซเฟอร์เนาะจะนำพาเราไปสถานีรถไฟ แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือน้องกันเนาะ น้องกันค่ะมาด้วยกันนะคะ เจ้าเนาะ
แล้วก็น้องมีโน
วันนี้พวกเราก็จะ
มีโม
ไปสถานีรถไฟเลยเด้อบ่ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ของเราไม่มีโปรแกรมนะคะ ก็จะออกหน้าด่านเลยนะคะบ่เป็นอย่างเนาะ
จ้า
ไปม่วนอยู่ที่หลวงพระบางเนาะไปเที่ยวธรรมชาติแล้วก็ไปวัดภูสี เจ้าเนาะ บ่ได้ใช้เวลาโดน
ใช้เวลาจักนาที
ถ้าเราไปทางลัดกับประมาณยี่สิบนาที ถ้าเข้านครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพราะว่ามีไฟแดงหลายก็ใช้ประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าเราจะบ่เข้าในเมืองเนาะ
อืม
เราจะลัดออกไปทางลัดเลย เพราะว่าเวลาของเราก็บ่หลายเนาะ แม่นเพราะว่ารถไฟออกนี่ สิบเอ็ดโมง
โอเค
แม่น
รถไฟออกสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนะคะ ตั๋วรถไฟ ตั๋วแปลว่าปี้เด้ออยู่เวียงเนาะอยู่เวียงจันทน์หรือว่าอยู่ลาวเฮาเอิ้นว่าปี้เนาะ ปี้กับตั๋วอันเดียวกันเด้อแม่น ปี้นะคะ แม่นบ่เรียกไปว่าเอิ้นเนาะ <laughs> เรียกเอิ้นอันเดียวกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้คลิปหนึ่ง คลิปที่หนึ่งนะคะ
เจ้าเนาะภาษาลาวกับไทยก็จะคล้ายๆกันต่างแต่ว่าคนลาวบ่ได้เรียนภาษาไทย
คลิปหลวงพระบางนะคะพี่น้อง
อาศัยแต่ความจำเนาะเบิ่ง YouTube เบิ่งโทรทัศน์
ก็ขอจบ คลิป แรกไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขึ้นรถไฟ เราจะถ่ายให้ชมอีกนะคะ
เจ้าเนาะน้องนางก็จะขอแจ้งเด้ อสัญญาณโทรศัพท์ของทุกท่านเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง
ถ้าใช้ซิมไทยนะคะ สัญญาณโทรศัพท์ ถ้าออกต่างแขวงก็จะไม่ได้นะคะ แนะนำให้เป็นซิมลาว
จะไปน้ำหรอลาวนี่เบอร์เดิม
ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหนึ่งนะคะพี่น้อง
ใส่เนาะ เปลี่ยนซิมลาวเลยใช้ได้สามมื้อ